ครับก็เมื่อกี้ได้ฟังท่านเจ้าวาดวัดกำแพงแสนก็คือท่านพระครูวิมลสมณคุณนะฮะซึ่งเป็นศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อแผ้วปวโรครับได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อแผ้วปวโรอนุญาตให้สร้างวัตถุมงคลนะฮะรุ่นบริบูรณ์ทรัพย์ท่านก็ได้รวบรวมเอาแผ่นยันแผ่นจานโลหะธาตุที่เป็นมงคลก็นำมาจัดสร้างเป็นเหรียญที่ท่านเห็นนะฮะครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่ารุ่นบริบูรณ์ทรัพย์รุ่นพิเศษนะฮะครับทุกเหรียญก็มีโค้ดทุกเหรียญก็จะมีหมายเลขก็จะมีทั้งเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อนวโลหะแล้วก็เนื้อทองทิพย์นะฮะแล้วก็เนื้อสำริดกระไหลทองสามกษัตริย์แล้วก็เนื้อสำริดกระไหลทองแล้วก็เนื้อเงินลงยาราชาวดีนะฮะท่านก็สามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยผมไม่ทราบว่าตอนนี้ขณะนี้มีเนื้ออะไรที่เหลืออยู่ที่วัดบ้างครับวัดกำแพงแสนอยู่ที่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะครับพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลรุ่นบริบูรณ์ทรัพย์นี่ก็ได้ประกอบเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาก็คือตรงกับวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือเนื้อสำริดกระไหลทองสามกษัตริย์ถือว่าเป็นเหรียญที่สวยงามมากนะฮะท่านก็สามารถไปบูชาได้ที่วัดกำแพงแสนแล้วก็นี่คือเนื้อสำริดกระไหลทองครับก็เป็นวัตถุมงคลที่ค่อนข้างมีไม่เยอะนะฮะและนี่คือเป็นเนื้อเงินลงยาราชาวดีครับอันนี้ก็คือเป็นสีเขียวสีเขียวเกี่ยวทรัพย์มีความเชื่อกันว่าครับท่านมีแล้วทรัพย์สินเงินเงินทองก็จะหลั่งไหลมาเทมานะฮะครับก็จะมีทั้งสีเขียวเกี่ยวทรัพย์สีน้ำเงินรับทรัพย์และนี่คือสีเหลืองสีเหลืองก็เป็นสีของความอยู่เย็นเป็นสุขความสุขความสบายเป็นสีของพระจันทร์นะฮะพระจันทร์ก็คือความอยู่เย็นเป็นสุขความสุขความสบายความสวยความงามนะฮะครับสีแดงก็เป็นสีของพระอาทิตย์ครับนี่คือสีน้ำเงินรับทรัพย์นะฮะครับท่านสามารถไปบูชาได้ที่วัดกำแพงแสนครับนี่คือสีแดงสีแดงคือเป็นสีของพระอาทิตย์นะฮะผู้เป็นใหญ่ในจักรวาลเวลากลางวันครับก็เรื่องของตำแหน่งยศหน้าที่การงานก็ต้องสีแดงครับเบอร์โทรศัพท์เราขึ้นอยู่ที่หน้าจอ เป็นเบอร์ของวัดกำแพงแสนท่านสามารถโทรศัพท์ไปสอบถามได้เลยนะฮะครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่าน ไปสู่ในพิธีหลวงพ่อแผ้วปาวโรสุดยอดของพระเกจิอาจารย์ครับของกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมและก็เกจิอาจารย์ดังแห่งยุคครับก็ได้เป็นประธานจุดเทียนชัยครับนี่คือภายในพระอุโบสถของวัดกำแพงแสนนะฮะท่านดูไหมครับนี่ครับมานะครับหลวงพ่อแผ้วปาวโรท่านจะมาเป็นประธานจุดเทียนชัยก็เรียนเชิญทุกท่านครับตั้งจิตตั้งใจ ตอนที่หลวงพ่อแผ้วได้เป็นประธานจุดเทียนชัยนะฮะครับเทียนนี้ไฟนี้ก็จะเผาไหม้ความยากความจนความทุกข์ความร้อนพวกเสนียดจังไรหรือความยากความจนให้มาลายหายสิ้นนะฮะครับหลวงพ่อแผ้วนี่คือท่านเจ้าวาดวัดลางหมันครับท่านก็เป็นศิษย์พุทธคมของหลวงพ่อแผ้วแล้วก็เป็น เจ้าวาดที่ อุดมไว้ด้วยพรหมวิหารสี่คือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขานะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านท่านที่จะไปบูชาวัตถุมงคล ครับก็ไปได้ที่วัดกำแพงแสนหรือจะไปกราบนมัสการหลวงพ่อแผ้วก็ไปได้ครับที่วัดรางหมันอยู่อำเภอกำแพงแสนครับท่านเจ้าวาดเป็นพระที่ใจดีนี่ครับมวลมหาประชาชนศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อแผ้วปวโรครับอยู่ด้านนอกครับก็ถือว่าเป็น พิธีที่ยิ่งใหญ่จะมีมวลมหาประชาชนเดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศครับนี่ครับหลวงพ่อแผ้วได้นั่งปกอธิษฐานจิตครับวัตถุมงคลภายในพระอุโบสถก็จะมีทั้งเหรียญทองคำเหรียญเงินลงยาราชาวดีนะฮะเหรียญสำริดกระไหลทองสามกษัตริย์แล้วก็เหรียญสำริดกระไหลทองนะฮะครับก็เรียนเชิญทุกท่านท่านที่ยังไม่มีวัตถุมงคลของหลวงพ่อแผ้วก็ไปบูชาได้ที่วัดกำแพงแสนเงินรายได้ทั้งหมดครับท่านเจ้าวาดจะนำเอาไปสร้างศาลาอเนกประสงค์ตอนนี้กำลังดำเนินการอยู่นะฮะครับนี่คือหม้อน้ำมนต์ครับเดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านไปฟังเสียงหลวงพ่อแผ้วจะให้พรกับทุกท่านที่ชมรายการอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะฮะครับก็ถือว่าเป็นวาจาที่ศักดิ์สิทธิ์ครับเรียนเชิญทุกท่านเลยครับ
จะ อนุปกรรมติโรวาทัสเนสัมปันโตกาเมโสปนิยเทติจาตุกะปะเห จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังพุทธรักษาธรรมรักษาสังฆรักษา ต้องรอดปลอดภัยต้องรอดปลอดภัยทั้งรอดปลอดภัยขอญาติโยมทั้งหลายจงปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง เท่าที่มาเสกวันนี้ก็วันครั้งจะ ครั้งสุดท้ายมันจะตายวันตายพรุ่งไม่รู้ตี <laughs> เอาละญาติโยมทั้งหลาย ขอความสวัสดีจงมี
ครับก็พอเสร็จจากให้ศีลให้พรหลวงพ่อแผ้วก็ประพรมนะฮะเขาตอกดอกไม้น้ำพุทธมนต์ครับกับวัตถุมงคลภายในพระอุโบสถของวัดกำแพงแสนนะฮะนี่ครับท่านหลวงพ่อแผ้วปวโรและท่านเจ้าวาดวัดรางหมันนะฮะครับก็วันนั้นก็จะมีศิษยานุศิษย์และก็มวลมหาประชาชนที่เดินทางมาจากทั่วทุกสารทิศครับก็มา ที่วัดกำแพงแสนและทุกคนก็มารอพอหลังจากพิธีดับเทียนชัยเสร็จแล้วหลวงทางวัดทางคณะกรรมการก็นำเอาวัตถุมงคลรุ่นบริบูรณ์ทรัพย์เนี่ยออกมาเปิดให้ประชาชนได้เช่าบูชาที่ด้านศาลานะฮะนี่ถือว่าอ่านี่ครับดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัยดับเสนียดจังไรนะฮะครับหลวงพ่อแผ้วปะวโรสุดยอดของพระเกจิอาจารย์ดังครับของจังหวัดนครปฐมแล้วก็เป็นเทพเจ้าของกำแพงแสนนะฮะครับชีวิตท่านนี้อนุญาตให้กับลูกศิษย์ไม่ว่าจะเป็นฆราวาสหรือจะเป็นพระได้จัดสร้างวัตถุมงคลแล้วก็นำวัตถุมงคลนี้มาเปิดให้ประชาชนได้เช่าบูชาได้นำเงินรายได้มาสร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลาแล้วก็สร้างถาวรวัตถุภายในวัดต่างๆค่อนข้างที่จะหลากหลายวัดนะฮะ ทำให้วัตถุมงคลของท่านเนี่ยมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์โดดเด่นในเรื่องของอยู่ยงคงกระพันนะฮะครับก็ตั้งแต่ปีพศ สองห้าสี่หก มาจนถึงปัจจุบันครับก็จะมีวัตถุมงคลของท่านหลายรุ่นนะฮะแต่ทุกรุ่นไม่ว่าวัดไหนก็แล้วแต่ครับจะมีความเข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ครับดีนอกดีในครับก็ถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมครับก็จะมีประสบการณ์มีปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมายนะฮะนี่คือมวลมหาประชาชนที่อยู่ภายนอกพระอุโบสถที่รอครับพอเสร็จจากพิธีแล้วหลวงพ่อศิษยานุศิษย์ก็มาตักน้ำพุทธมนต์มีความเชื่อกันว่าหลวงพ่อแผ้วได้อธิษฐานจิตผ่านสายสิญจน์ลงมาสู่องค์น้ำมนต์ซึ่งทางวัดกำแพงแสนนี้ได้ตั้งไว้ ที่ ในพิธีแล้วก็นอกพระอุโบสถครับนี่ครับมวลมหาประชาชนที่มารอครับที่จะเอาน้ำมนต์นี้ไปอาบดื่มกินเพื่อกำจัดปัดเป่าเสนียดจังไรเอาเอาไปเพื่อว่าป้องกันเสนียดจังไรป้องกันภูตผีปีศาจแล้วก็เพิ่มพูนในเรื่องของเมตตามหานิยมนะฮะนี่ครับเสร็จแล้ว ครับพอเสร็จจากดับเทียนชัยเสร็จแล้วครับก็จะมีการทำลายบล็อกครับโดยคณะกรรมการของวัดกำแพงแสนนี่ถือว่าเป็นประเพณีครับบล็อกนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วครับก็จะต้องทำลายบล็อกจะต้องเอาไฟเบอร์ครับเอาลูกหนูที่ใส่ไฟเบอร์แล้วก็มาเจียบล็อกให้เห็นเนี่ยนะให้บล็อกนี้เสียเพื่อที่จะไปปั๊มจะอะไรต่อไม่ได้เลยนะเสร็จจากบล็อกเสร็จแล้วก็จะมีโค้ดโค้ดที่ว่าตอกทุกเหรียญนะฮะครับทางวัดกำแพงแสนโดยคณะกรรมการนี้ก็ได้ทำลายไว้เรียบร้อยเสร็จหมดแล้วฮะครับต่อไปนี้เหรียญวัตถุมงคลรุ่นบริบูรณ์ทรัพย์นี่ครับจะไม่มีของเก๊จะไม่มีของปลอมนะฮะท่านจะได้ดูได้ว่าถ้าทำมาแล้วครับความคมความชัดจะไม่เหมือนเหรียญเดิมๆนะฮะที่แกะมาเดิมๆนะฮะนี่ครับเสร็จแล้วก็เอาโค้ดมาเจียครับเอาโค้ดมาเจียจากไฟเบอร์จากลูกหนูนะฮะครับก็แล้วก็โค้ดอันนี้หรือบล็อกอันนี้ทางวัดกำแพงแสนก็จะเก็บไว้เพื่อคนสงสัยว่าเอ๊ะ บล็อกทำลายอย่างทำลายเรียบร้อยแล้วท่านที่ไปบูชาวัตถุมงคล รุ่นบริบูรณ์ทรัพย์ท่านสบายใจได้เลยว่าบล็อกหรือโค้ดก็ได้ทำลายเรียบร้อยหมดแล้วครับนี่คือมวลมหาประชาชนนะฮะครับที่มาดู การทำลายบล็อก ของวัดกำแพงแสนเสร็จแล้วครับทุกคนก็ไปบูชาวัตถุมงคลซึ่งทางวัด ได้นำออกจากพระอุโบสถครับเห็นกันชัดๆนะฮะว่าพิธีปลุกเสกด้านในเนี่ยครับโดยหลวงพ่อแผ้วปวโรนี่ถือว่าเป็นพิธีที่เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์มีปาฏิหาริย์เยอะแยะมากมายครับนี่คือมวลมหาประชาชนนะฮะซึ่งแย่งกันมาบูชาวัตถุมงคลนะผมไม่ทราบว่ามีเนื้ออะไรหลงเหลืออยู่บ้างท่านสงสัยก็โทรศัพท์ไปสอบถามได้ที่วัดกำแพงแสนนะฮะครับเจ้าหน้าที่ก็จะนำเอาวัตถุมงคลหลังจากที่คนได้สั่งจองเรียบร้อยแล้วก็นำออกมาเปิดให้ประชาชนได้บูชาทุกคนเห็นทุกคนรู้ว่าวัตถุมงคลได้นำออกมาจากพระอุโบสถทุกคนก็มาแย่งกันบูชาเลยนะฮะนี่คือเหตุการณ์ในคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนที่วัดกำแพงแสนอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมนะฮะหลังจากดับเทียนชัยพิธี เรียกว่าพิธีบริบูรณ์ทรัพย์เป็นวัตถุมงคลที่อุดมไปด้วยครับก็คุณค่าอุดมไปด้วยลาภผลพูนทวีมั่งมีสีสุขก็เรียนเชิญทุกท่านนะฮะครับไปบูชาได้วัตถุมงคลที่หลงเหลืออยู่ที่วัดนะฮะผมไม่ทราบว่ามีอะไรเหลือบ้างนะฮะครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะให้ไปดูวัตถุมงคลกันจะจะเลยว่ามีวัตถุมงคลอะไรที่เหลืออยู่ที่วัดเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อเหรียญลงยาราชาวดีนะฮะครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ครับ